ถ้าใครกำลังมองหาหูฟังที่เอาไว้เล่นเกมแบบไร้สายนะครับที่ delay ต่ำตัดเสียงรบกวนก็โหดและแบตอย่างอื่นอีกต่างหากเนี่ยวันนี้ผมบอกเลยเลยว่ามี HyperX Cirro Buds Pro นะครับมาแนะนำกันบอกได้เลยว่าหูฟังตัวนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยละครับ
เต็ม10ไม่หัก
ก็พบกับผมเบลและ TW Verse อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับหูฟังของ HyperX ที่บอกได้เลยว่าเป็นหูฟังที่เพิ่งจะปล่อยมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับนั่นก็คือตัว HyperX Cirro Buds Pro นะครับตัวนี้เนี่ยดีไซน์ของเขาจะมีความเป็นแบบใสๆเนาะซึ่งถ้าทุกคนดูมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเขามันจะมีความใสมากเลยซึ่งในความเป็นจริงนะครับถ้าเราไม่ได้แบบสังเกตมันจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ได้เอามาแบบส่องไฟแบบเนี้ยก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความใสขนาดนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือน้ำหนักที่เบามากๆนะครับในส่วนของหูฟังรวมเคสเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 48 กรัมเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากๆแล้วก็ในส่วนของหูฟังที่เป็นแบบจุกแบบหูฟังเดี่ยวๆแบบเนี้ยอันเนี้ยน้ำหนัก 4 กรัมเท่านั้นคือเบาจริงๆทุกคนเบาแบบชนิดที่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเราแบบไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับซึ่งในกรณีที่แบบถ้าเราแบบไปนั่งวินอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเบามากๆเสียงลมตีอะไรก็แล้วแต่บางทีน้องหลุดหายไปเผลอๆเราไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นทั้งจุดสังเกตที่ผมมองว่าสำหรับคนที่กลัวว่าหูฟังหายง่ายเนี่ยก็อาจจะกังวลในส่วนนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วน้ำหนักถือว่าเบามากๆซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะไม่หนักแล้วก็ไม่อึดอัดจนเกินไปนั่นเองครับในเรื่องของความใส่สบายเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าผมให้น้องเนี่ยเป็นโนหนึ่งเท่าที่ผมเคยใช้งานหูฟังไร้สายแบบนี้มาเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Google Pixel Buds ของผมเองหรือตัว ROG Cetra นะครับสองตัวนี้เนี่ยก็คือใส่ไปเนี่ยสักประมาณไม่เกิน 20 นาทีเนี่ยผมก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะครับคือมันค่อนข้างที่จะเจ็บหูแล้วก็ต้องถอดออกเนาะซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยผมได้ลองใช้มาแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณเกือบ 20 นาทีถึงชั่วโมงนึงเนาะก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บหูแบบจนรู้สึกแบบอยากถอดออกหรือร้อนหูแต่อย่างใดนะครับนี่บอกเลยเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมแนะนำมากสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ในการแบบเอาไปใช้ทำงานเอาไปใช้ฟังเพลงที่ใช้นานๆนะครับแล้วแบตของเขาเนี่ยก็อึดมากๆด้วยอีกทั้งตัวเขาเองเนี่ยก็มาพร้อมกับในส่วนของโหมดการใช้งานถึง 4 โหมดด้วยกันนะครับแล้วก็ให้มาแบบจุกๆแล้วก็ใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ โดยโหมดแรกของเขานะครับก็คือโหมด default เนาะก็คือโหมด ANC หรือ Active Noise Cancelling นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นโหมดที่จะทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันทำการตัดเสียงรบกวนตัดเสียงรบกวนเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนนะครับเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบสมมุติว่าสำหรับคนที่อยากจะแบบเอาไปใช้ทำงานเนาะแบบเราฟังเพลงแล้วก็อยากได้แบบต้องการสมาธิมากๆเนี่ยไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยตัว ANC หรือ Active Noise Cancelling เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยทำให้เหมือนเราเนี่ยพอใส่หูฟังปุ๊บเนี่ยหลุดออกไปอีกโลกหนึ่งเลยอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น first impression เลยที่ตอนที่ผมใช้งานครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นคือผมยังไม่ได้มีการแบบทดลองโหมดต่างๆนะครับคือหยิบหูฟังมาปุ๊บใส่เข้าไปเนี่ยก็คือโลกดับ <laughs> โลกดับชนิดที่ว่าแบบถ้าคนเล่น Dota ก็เหมือนโดน global silence นะทุกคนอันนี้ผมไม่พูดเวอร์นั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆคือพอใส่ปุ๊บเนี่ยโลกมันดับ เสียงดับแบบดับเลย แล้วก็ถ้าเปิดเพลงคลอๆด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกเลยนะครับสมมติเขาตะโกนใส่เรามาเนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเขาพูดกับเราอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้เอาไปใช้กับในเวลาขับรถขับราเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าด้วยความที่เวลาขับรถขับราเนี่ยถ้าเราใช้โหมดนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ได้รับเสียงพวกเสียงบีบแตรต่างๆนะครับที่เวลาแบบขับรถขับราเขาจะมีการบีบแตรต่างๆเนาะซึ่งมันก็อันตรายเนาะถ้าเราเผลอใช้โหมดนี้ในการขับรถนะครับดังนั้นถ้าสมมติทุกคนขับรถขับราเนี่ยก็อย่าลืมทำการเปลี่ยนโหมดให้เรียบร้อยด้วยนะครับมาต่อกันที่โหมดที่2นะครับก็คือโหมด Ambient Mode นั่นเองนะครับ Ambient Mode เนี่ยจะเป็นขั้วตรงข้ามของตัว Active Noise Cancelling เนาะก็คือเขาจะทำการทำงานร่วมกับไมโครโฟนที่ติดอยู่ที่หูฟังเนาะตัวหูฟังเนี่ยเขามีไมโครโฟนทั้งสองข้างนะครับเขาจะทำการเปิดไมโครโฟนแล้วก็เหมือนรับเสียงจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถจะใช้งานไปพร้อมกับการขับรถได้นั่นเองเนาะหรือเวลาเราแบบเขาเรียกว่าเราต้องการฟังเพลงอ่ะแต่เราก็ไม่ได้อยากจะแบบตัดเสียงทุกคนออกไปเผื่อว่ามีคนเรียกทำงานอยู่มีหัวหน้าเรียกอะไรแบบเนี้ยก็เปิดโหมดนี้ก็จะช่วยได้นั่นเองครับต่อเนื่องกันที่โหมดที่3นะครับก็คือ Gaming Mode นั่นเองทุกคนเนี่ยก็คงจะกังวลนะครับสำหรับการซื้อหูฟังไร้สายแบบนี้มาใช้กับการเล่นเกมนะว่ามันจะมีความ delay ไหมนะครับตอบตรงนี้เลยว่าตัวนี้ก็ delay เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Gaming Mode เนี่ยก็เข้ามาช่วยทำให้เรื่องของการ delay ของเขาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้เอาเป็นว่าอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกที่ผมได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันปรับโหมดยังไงก็เลยเหมือนแกะกล่องมาปุ๊บใช้งานเล่นเกมเลยปรากฏว่าตัวความ delay ของเขาเนี่ยมัน delay เกือบๆ 0.5 วิเลยนะครับซึ่ง 0.5 วิเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่มีผลอะไรแต่สำหรับการเล่นเกมเนี่ยสำหรับวงการเกมเนาะมันมีผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงการยิงปืนเสียงฝีเท้าและก็ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับคนที่เล่นพวกเกมเมโลดี้ต่างๆที่มันมีการกดให้ตรงจังหวะเพลงนะครับรวมไปจนถึงเกมที่ผมเล่นอย่าง Home Sweet Home เนี่ยที่มันจะมีเสียงแจ้งเตือนแบบก่อนที่ผีจะโผล่มาหรือเวลาเราจะต้องกด skill check เนี่ยมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนซึ่งพอมัน delay ไปประมาณ 0.5 วิเนี่ยบางทีเราเตรียมตัวไม่ทันทำให้เราเนี่ยกดไม่ทันอะไรแบบนี้ครับเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปซึ่งผมไม่ได้โทษที่ในตัวฮาร์ดแวร์นะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะซึ่งพอผมเปิดตัว Gaming Mode เนี่ยตัว delay ของหูฟังเนี่ยมันแทบจะเป็นศูนย์เลยทุกคนคือมันตรงจังหวะแบบถ้าเราไม่นั่งแบบมานั่งจับผิดมันจริงๆอะแทบไม่รู้สึกได้ถึงความ delay เลยนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าจะเอาไปใช้การเล่นเกมอย่าลืมเปิดโหมด Gaming Mode ด้วยนะครับ แต่การเปิดโหมด Gaming Mode เนี่ยมันก็จะแลกมากับการกินแบตเตอรี่ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่ในโหมดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีในหัวข้อถัดไปแล้วกันนะครับ
เก็บเองแล้วนะ
และโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมดที่เขาใช้คำว่าเป็นเหมือน canceling off นะครับเอาเป็นว่าเรียกง่ายๆก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะทำการปิดโหมดทุกอย่างเลยเพื่อทำการยืดอายุของแบตเตอรี่หูฟังเนี่ยให้ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งเมื่อพูดถึงแบตเตอรี่เนี่ยตัวหูฟังเฉยๆนะครับถ้าเราใส่ไว้ทั้งวันเนี่ยก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 7 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวในโหมดนี้นะในโหมดแบตเตอรี่นี้นะแต่ว่าถ้าเราใช้งานร่วมกับตัวเคสที่มีแบตอยู่ที่ 28 ชั่วโมงนะครับรวมๆกันเนี่ยใช้ช้าใช้ชาร์จก็จะอยู่ที่ประมาณ 35 ชั่วโมงเนาะ ซึ่ง 7 ชั่วโมงสำหรับผมถือว่าอึดพอสำหรับการใช้งาน 1 วันแล้วล่ะครับ ในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่ในแต่ละโหมดที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าในแต่ละโหมดเนี่ยมันจะกินไฟไม่เท่ากันเนาะเริ่มต้นกับโหมดประหยัดพลังงานก่อนเลยอย่างที่บอกไปแล้วว่าในส่วนของการประหยัดพลังงานเนี่ยก็จะสามารถใช้งานเจ้าหูฟังเฉยๆได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าถ้าเราทำการเปิดโหมด Ambient นะครับโหมด Ambient ก็คือที่ว่าเราได้ยินเสียงข้างนอกด้วยเนาะตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานอยู่ได้ที่ 5 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราเปิดโหมด ANC หรือ Active Noise Cancelling เนี่ยก็จะลดหลั่นลงมาเป็น 4.5 ชั่วโมง และสุดท้ายคือ Gaming Mode เนี่ยอยู่ได้ 4 ชั่วโมงนั่นเองครับในเรื่องของเสียงเองอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับก็คือถ้าเอามาใช้ฟังเพลงเฉยๆเนี่ยผมมองว่าเป็นระดับแบบเสียงที่กลางๆแล้วกันก็คือไม่ได้โดดเด่นมากไม่ได้แบบเสียงดีขนาดนั้นแต่ถ้าเอามาใช้ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงและเล่นเกมอันนี้ผมบอกเลยเลยว่าเป็นตัวท็อปเลยสำหรับผมนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเอาไปใช้กับการเล่นเกม Home Sweet Home เนี่ยมันจะมีพวกเสียงเพลงเหมือนเสียงดนตรีไทยแล้วก็มีเสียงเหมือนเสียงตุ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือเสียงแบบเสียง surround ต่างๆเนี่ยผมมองว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าเอาไปใช้ฟังเพลงเนี่ยก็โอเคใช้ได้เนาะใช้งานได้ใช้งานแก้ขัดได้แต่ถ้าใช้ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงและเล่นเกมผมบอกเลยว่าโนหนึ่งเหมือนกันในราคานี้ครับมาต่อเนื่องกันที่ในส่วนของการควบคุมเจ้าตัวหูฟังกันนะครับอันนี้ต้องบอกเลยเลยว่ามันค่อนข้างที่จะต้องมานั่งจำมีความซับซ้อนพอสมควรดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิชาการสัมผัสเพื่อควบคุมหูฟัง HyperX Cirro 101 กันก่อนเลยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่ในส่วนของการเปลี่ยนโหมดกันก่อนเลยนะครับสมมุติเราจะอยากเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด gaming โหมด ANC โหมดอะไรเงี้ยทำยังไงนะครับก็คือเวลาเราใส่หูฟังเข้าไปเนี่ยมันจะแยกคำสั่งซ้ายขวากันเนาะคือซ้ายก็อีกแบบนึงขวาก็อีกแบบนึงสำหรับการเปลี่ยนโหมดเนี่ยมาเริ่มที่ด้านซ้ายก่อนสำหรับใครอยากจะเปลี่ยนโหมดเป็น Gaming Mode หรือเป็นในส่วนของการใช้โหมดแบบประหยัดพลังงานเนี่ยให้เราทำการแตะ3ทีที่หูฟังข้างซ้าย
Gaming mode.
มันจะเป็นการเปิดโหมด Gaming นะครับหรือถ้าแตะอีกทีเนี่ยก็จะเป็นการสลับโหมดไปในส่วนของการใช้งานแบบประหยัดพลังงานเนาะส่วนในส่วนของทางขวาเนี่ยให้เราทำการแตะค้างเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับก็คือถ้าสมมติเราอยากจะเปิดโหมด ANC ให้ทำการแตะค้างไว้ที่ข้างขวาปุ๊บถ้าแตะค้างไว้ปุ๊บเขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนว่าโอเคเป็น
ANC mode.
ANC on เนาะแล้วก็ถ้าสมมติเราอยากจะเปลี่ยนโหมดเป็นในส่วนของ ambient mode เนี่ยก็ให้ทำการแตะค้างอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อสลับโหมดเนาะก็แตะค้างไปปุ๊บแบบนี้มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนว่าเป็น
Ambient sound.
Ambient Mode On นะครับซึ่งทุกคนผมว่าผมมั่นใจมากว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ทุกคนในห้องส่งก็คงจะงงนะครับว่าทำไมเขาถึงทำในส่วนของการแตะสลับแบบเป็นเรื่องของชุดคำสั่งอะที่มันเป็นการเปลี่ยนโหมดเหมือนกันซ้ายขวาเนี่ยแต่มันใช้คำสั่งไม่เหมือนกันก็คือซ้ายเนี่ยใช้เป็นการแตะ3ทีขวาใช้เป็นการแตะครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนั้นเนาะซึ่งจริงๆนะในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบวิธีการจับคู่ของเขานะครับเพราะในความเป็นจริงเนี่ยถ้าสมมติเราจะใช้งาน ANC กับ Ambient Mode เนี่ยมันเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกันก็เลยใช้อยู่ในชุดทางขวาเหมือนกันเนาะในส่วนของการใช้เป็น Gaming Mode กับแบบประหยัดพลังงานเนี่ยก็เข้าใจได้ว่ามันก็เป็นคล้ายๆเหมือนโหมดคู่ตรงข้ามกันแหละก็คือเปิดโหมดที่เป็นกินแบตสุดกับเปิดโหมดที่เป็นกินแบตน้อยสุดอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่แค่ติดอย่างเดียวก็คือเรื่องของคำสั่งที่มันไม่เหมือนกันนะจริงๆผมว่ามันก็ควรทำให้เหมือนกันก็คือถ้าจะแตะ3ทีก็เหมือนกันไปเลยซ้ายขวาจะได้ไม่งงเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดความงงงวยได้ว่าเอ้าทำไมข้างนี้แตะ3ทีทำไมข้างนี้แตะค้างอะไรก็ เรื่องของการทำงานแบบสัมผัสในเชิงของการเปลี่ยนโหมดก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของการควบคุมเรื่องของการเล่นเพลงกันต่อเลยครับ ในส่วนของการเล่นเพลงนะครับ อันนี้คำสั่งคล้ายๆกันก็คือ ถ้าเราทำการแตะ 1 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเพลงหรือหยุดเพลงนั่นเองนะครับ ต่างกันเล็กน้อยตรงที่แตะ 2 ครั้งเนาะถ้าแตะ 2 ครั้งที่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้าเนาะคือย้อนกลับไป 1 เพลงนั่นเอง แต่ถ้าสมมติเราทำการแตะ 2 ครั้งที่ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไปนั่นเองเนาะก็ต่างกันนิดหน่อย แต่อย่างน้อยชุดคำสั่งก็ยังคล้ายกันนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวการโทรเข้าโทรออกแล้วกันในส่วนของโหมดนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับการเล่นเพลงเนาะก็คือถ้าสมมติมีสายเข้ามาแล้วอยากจะรับสายเนี่ยให้เราทำการแตะ1ครั้งไม่ว่าจะเป็นข้างไหนก็ได้เนาะแตะ1ครั้งเนี่ยจะเป็นการรับสายเนาะสำหรับการที่เรารับสายไปแล้วเนี่ยเราอยากจะตัดสายและก็คืออยากจะวางเนี่ยก็ทำการกดแตะอีก2ทีนะครับก็คือแตะข้างไหนก็ได้เนาะมันจะเป็นการวางสายหรือตัดสายนั่นเองครับในส่วนของการควบคุมหูฟังโดยการสัมผัสเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปอ่านตัวคู่มือของเขาได้เนาะเพราะว่าคู่มือของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแจ้งมาละเอียดเลยนะครับว่าเราจะทำการควบคุมซ้ายขวาเนี่ยแตะอะไรเท่าไหร่เปลี่ยนโหมดยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกมาอย่างชัดเจนในคู่มือเนาะแต่ถ้าทุกคนไม่อยากอ่านไม่เป็นไรนะก็มาดูคลิปของเราได้เพราะว่าเราทำไว้ให้ละเอียดมากเลยเนาะในคลิปนี้นั่นเองนะครับโอเคไว้นิดนึงไว้นิดนึงโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของการ test ไมโครโฟนกันเลยนะครับว่าไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยและนี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ HyperX Cirro Buds Pro นะครับเห็นได้ว่าตอนนี้เราทำการอัดแบบ real time เลยนะครับจาก background ด้านหลังเนาะเสียงเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการอัดในตอนนี้เนาะตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตัวเองเนาะดังนั้นให้ทุกคนลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยคมชัดไหมนะครับอย่างที่บอกไปว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเขามีไมค์แต่ละข้างเลยนะครับคือเป็นไมค์2ตัวนะข้างซ้ายข้างขวาอย่างละตัวดังนั้นเนี่ยการรับเสียงเขาก็น่าจะทำได้ดีนะครับเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันว่าเสียงตัวนี้โอเคหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของข้อดีและข้อสังเกตของหูฟังตัวนี้กันเลยดีกว่าครับไปกันเลย ส่วนของข้อดีของหูฟังตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยต้องบอกว่าน้องเนี่ยเชื่อมต่อง่ายมากๆนะครับทำการเปิดฝาปุ๊บแบบนี้นะครับก็จะทำการเชื่อมต่อหรือมันก็จะเด้งไปที่โทรศัพท์เราทันทีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับสองก็คือในส่วนของน้ำหนักที่เบาเนาะน้ำหนักเบาเนี่ยมันทำให้เวลาเราใส่เนี่ยรู้สึกสบายเนาะแบบชนิดที่ว่าแบบเราใส่แล้วเราไม่รู้สึกอึดอัดเลยอันนี้ก็อีกข้อดีของเขานะครับข้อที่3นะครับก็คือในส่วนของการนำมาใช้กับการเล่นเกมเนาะพอเราเอาไปใช้กับการเล่นเกมเนี่ยในส่วนของ gaming mode ของเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมันช่วยในเรื่องของการลดเขาเรียกว่า delay ของการใช้หูฟังไร้สายไปได้มากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ไม่ได้แบบมานั่งจับผิดมันจริงๆเนี่ยแทบไม่รู้สึกได้ถึงความ delay เลยดังนั้นเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของ gaming เนี่ยรับรองว่าดีแน่นอนเรื่องของเสียงเองกับเสียงเกมเนี่ยก็ดีเช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการฟังเพลงอาจจะแบบกลางๆเนาะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่เรื่องของเสียงเพลงเสียงกระหึ่มเสียง surround ดูหนังฟังเพลงอันนี้สุดยอดไปเลยครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้ก็บอกได้เลยว่าสำหรับการใช้งาน 7 ชั่วโมงเนี่ยสำหรับแค่เฉพาะหูฟังเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งาน 1 วันเนาะอย่างหูฟังที่ผมใช้แบบตัว Pixel Buds Pro เนี่ยตัวเนี้ย ข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ประมาณแบบ 2 ชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงหนึ่งหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย7ชั่วโมงเนี่ยเพียงพอแล้ว และยิ่งใช้ร่วมกับเคสเนี่ย35 ชั่วโมงบางทีก็แทบจะลืมชาร์จไปได้เกือบ 2-3 วันกันเลยทีเดียวนะครับ และในข้อสังเกตนะครับอันนี้ที่ผมได้ list มาเนี่ยก็มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของคำสั่งที่งงงวยนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าเรื่องของคำสั่งการสัมผัสการแตะเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยแค่แยกซ้ายขวาก็ยากอยู่แล้วนะครับ แล้วยังไม่เหมือนกันอีกอย่างที่บอกแค่เปลี่ยนโหมดเนี่ยซ้ายกด3ทีขวากดค้างอะไรเงี้ยมันทำให้คนใช้งานเนี่ยต้องมานั่งจดจำคำสั่ง ซึ่งด้วยความที่จดจำคำสั่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาสับสนได้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีคำสั่งเดียวไง คือมันไม่ได้มีคำสั่งแค่การเปลี่ยนโหมดไหนจะการคำสั่งเรื่องของการเล่นเพลงเปลี่ยนเพลงการรับสายวางสายอะไรแบบนี้ชุดคำสั่งที่ต้องจำมันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาใช้คำสั่งซ้ายขวาเนี่ยแล้วก็ดันไม่เหมือนกันอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้ใช้งานเกิดความสับสนได้นั่นเอง อันนี้ก็ถือเป็นข้อสังเกตแรกที่ผมมองว่าน่าจะเป็นข้อสังเกตที่สำคัญที่สุดในส่วนของหูฟังตัวนี้นั่นเองครับ ข้อที่ 2 ก็คือในส่วนของน้ำหนักที่เบาอ่ะตอนแรกบอกว่าเป็นข้อดีเนาะการที่น้ำหนักเบาเนี่ยมันก็มีอีกแง่หนึ่งในส่วนของการที่สำหรับแบบเราเอาไปใช้งานอย่างที่เราได้บอกไปว่าเราไปนั่งพี่วินอย่างเงี้ยเขาขับรถเนาะแล้วเหมือนเสียงลมมันก็ตีหูฟังตลอดเวลาบางทีเนี่ยด้วยความที่เสียงของลมเนี่ยมันค่อนข้างดัง น้องอาจจะหลุดออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวได้นะครับไม่รู้ตัวจริงๆเนาะสำหรับคนที่แบบไม่รู้ตัวมันก็มีอ่ะแบบไม่รู้ตัวเลยแบบหูฟังหลุดออกไปเนี่ยยิ่งถ้าเราไม่ได้เปิด ANC เนี่ยไม่ได้เปิดตัว Active Noise Cancelling เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการตัดเสียงรบกวนไงแบบเวลามีเสียงลมมีเสียงอะไรมาเนี่ยน้องหลุดออกไปเราไม่รู้ตัวเลยนะครับอันนี้เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งเนาะข้อสังเกตที่3นะครับก็คือเรื่องของการที่เขาไม่มีแอปพลิเคชันใช้งานร่วมกับเจ้าหูฟังตัวนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเพื่อนๆอย่างเช่นในส่วนของ Logitech หรือตัว Razer เองเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้ในการปรับพวก preset ต่างๆเนาะปรับเบสขึ้นปรับเสียงแหลมอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเองที่ของ HyperX จริงๆเขาก็มีตัว Ngenuity เนาะตัวนี้ไม่รองรับกับหูฟังตัวนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยการปรับเสียงต่างๆของหูฟังเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องของเสียงต่างๆที่ปรับไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่บางทีเราซื้อมามันอาจจะไม่ได้ตรงให้เราจริงๆเนาะอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมพบเจอกับการใช้หูฟังตัวนี้ครับและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์ที่สัมผัสเนี่ยไม่รู้เป็นที่เฉพาะหรือไม่รู้เป็นที่ผมนิ้วเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือผมนิ้วมันเกินไปเวลาแตะเนี่ยบางทีเนี่ยเหมือนตัวหูฟังเขาไม่รับคำสั่งอ่ะแต่ผมมองว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันว่าเรื่องของเซ็นเซอร์ในการแตะเพื่อสั่งการเจ้าหูฟังตัวเนี้ยมันอาจจะยังไม่ sensitivity ขนาดนั้นอ่ะก็คือบางครั้งก็แตะโดนแตะไม่โดนอะไรเงี้ยก็เลย list มาเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งซึ่งข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดกับคนอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวหูฟัง HyperX Cirro Buds Pro หูฟัง Gaming In Ear ไร้สายตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับชอบรีวิวเนื้อหาแน่นๆแบบนี้หรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราชาว TW Verse ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่จะมาในเร็วนี้เนาะแอบบอกไว้ก่อนเลยว่ารีวิวมาขายไปจะมาแล้วใน EP หน้าเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ